ค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้สรุปลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อ มาด่วนๆเลยค่ะท่านผู้ชม มาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้สรุปลาวพัฒนาท่านใดที่บ่ท่านได้เห็นสูตรใดมาแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวแอดมินสิ วางในคลิปนี้ท่านผู้ชม เตรียมแคปหน้าจอนะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่ยังไม่เห็นนะคะ ทุกสูตรนะคะท่านผู้ชมทุกสูตร หลักสิบพ่อกม10นะคะ หลักสิบยังไม่ได้ปรับสูตรนะคะยังใช้สูตรเดิมนะคะแม่แม่ เห็น พ่อ FC แม่ FC ถามมาในใต้คอมเมนต์นะคะหลักสิบ ยังใช้สูตรเดิมนะคะ ส่วนหลักหน่วยปรับสูตรนะคะแม่แม่หลักหน่วยปรับสูตรใหม่นะคะ พอ FC แกะสูตรบ่คือจังรู้จักว่าพอปรับสูตร เด่น3ตัวติดลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชมสูตรนี้ไม่ค่อยได้วางนะคะ เลขเด่นเดินดีหลายงวดแล้วนะคะสำหรับสูตรนี้ เมื่อนี้แอดมินคือบ่มัก980ปันใดท่านผู้ชม สำหรับสูตรนี้เป็นเลขเด่น3ตัวติดลาวพัฒนาไปได้ทั้งบนและล่างนะคะท่านผู้ชมสถิติเดิน ติดกัน1 2 3 4 5 6งวดนะคะ6งวดติดนะคะ งวดนี้ได้เด่น980นะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อเพราะว่าคลิปนี้แอดมินสิสรุปลาวพัฒนา สายหูดนะคะท่านผู้ชม4กับ5รวมเลขเด่นทั้ง7สูตรนะคะ สูตร4นะคะท่านผู้ชมอันนี้เราสูตร4ท่านใดที่ยังไม่เห็นนะคะ ดับร้อยหน่วยล่างนะคะ สูตรที่1นะคะ งวดที่ผ่านมาชุดนี้ประกบคู่กันได้ที่9779นะคะทุกคน งวดนี้นะคะ6353บ่ท่านผู้ชมหรือว่าจังใด เด่นจนเด่น4สูตรนะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมา เข้าที่เลขชนประกบคู่กันบ่ได้เด้อค่ะเด้อ สูตรนี้นะคะท่านผู้ชม สูตรนี้แม่ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อ สูตรที่แอดมินนำเสนอ หางวดติดนั่นละท่านผู้ชม นำมาขึ้นเวทีหลุดดิท่านผู้ชม ที่เดินดีหางวดติดท่านผู้ชม แม่นหลังออกนั่นละท่านผู้ชมสถิติแม่นหลังออกห้างวดติดพ่อเอามาว่างหลุดท่านผู้ชม หลุด งวดนี้แอดมินก็เลยเอามาว่างอีกท่านผู้ชม เบิ่งไปก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ดูไปก่อนก็ได้นะคะ มื้อนี้แอดมินยังว่าเลข7มันยังเด่นอยู่เด้ท่านผู้ชม5 6 7 4 5 6 7นี่แหละท่านผู้ชม มาค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งสรุปนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง FC เส มักนำแอดมินบ่น้อมื้อนี้ สรุปหวยลาวพัฒนานะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ด้วยค่ะเด้อ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ สรุปหวยลาววันนี้นะคะเลขวิน เด่น4 5 3 7 6 1นะคะ รูด มื้อนี้แอดมินฟันรูด4ตัวเดียวท่านผู้ชม มักน้ำบอ มื้อนี้หากระเด็นดิท่านผู้ชม เด่น4กับ5แต่ว่าแอดมินมาวิเคราะห์เบิงใส่ รวม7สูตรนี่4มันชนกันมากที่สุด4ชนกันไป4สูตรแอดมินก็เลยฟัน4เด้อค่ะเด้อวิ่งฟันรูด4หากระเด็นแต่ว่า หามันติดดับท่านผู้ชม หามันติดดับแอดมินอยู่แต่ว่าบ่ตัดถิ่มเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามันชนเด่น ไม่ตัดทิ้งนะคะ แอดมินฟันรูด4นะคะ4ไปได้ทั้งบนและล่างนะคะท่านผู้ชมงวดนี้4ทั้งบนและล่างนะคะ ต่อมาประกบคู่ 41 43 45 47 ไปกลับเด้อท่านผู้ชม ไปกลับด้วยนะคะ 44 55 นะคะ กันเบิ้ล เมาบอท่านผู้ชม เมาแนวทางบอ มัก 43 47 45 ตัวเก่าเด้อท่านผู้ชม เลขมันสิมาตัวเก่าจังใดนี่ล่ะท่านผู้ชม เอาเมิดเด้อท่านผู้ชม มื้อนี้แอดพารูด 4เด้อค่ะเด้อ ต่อมา สามตัวนะคะ 347 647 375 ชุดสรุปแอดมินได้ตามนี้เด้อท่านผู้ชม มักนำบ่ 4 5 3 7 6 1 ถ้าบ่มักแอดมินประกบคู่ให้จับวินเองเด้อค่ะเด้อ ฟันรูด 4 ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชม ประกบคู่ก็ตามนี้เลยนะคะ 41 43 45 47 44 55 กันเบิ้ลนะคะ 44 55 3 4 7 6 4 7 3 7 5 คือบ่ท่านผู้ชม คือบ่ ขอให้ได้เฮเด้อท่านผู้ชม เอาสำหรับชุดสรุปแอดมินมีเพียงเท่านี้ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มนำหมู่หากสนใจเข้ากลุ่มนำหมู่แอดไลน์สแกน QR code เข้ามาได้เลยเด้อค่ะเด้อ สแกน QR code เข้ามาแล้ว อย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ หลังจากนั้นรอแอดมินตอบกลับเชิญเข้ากลุ่มเป็นขั้นตอนต่อไปนะคะ เข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ รอรับแนวทางในกลุ่มได้เลยนะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ